วันนี้เราจะมาสอนโหลดโปรแกรมอัดวิดีโอนะครับ เข้า Google ครับ พิมพ์ว่านี่ครับ กลบ เอาแค่แค่นี้ ตรงนี้ไม่เกี่ยว ไม่อย่างเลย เอาหนา ว่ามันจะมีขึ้นตรงนี้ครับ อ่ะ แป๊บนึง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หาอันนี้ มันจะขึ้นมานี้คลิกเข้าไป กดนี่ แล้วกดนี่ครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นรอแป๊บหนึ่ง นี่ครับแล้วก็อย่างนี้ก็กดเริ่มโหลดไปเรื่อยจนกว่ามันจะเสร็จ ครับ แค่นี้นะครับ